ด่างใหญ่แล้วเลย อ่าตุบตับตุบตับเลย ม่วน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  ฮะอยู่นี่เป็นครัวใหญ่เลยเนาะครัวใหญ่เพราะว่าลูกอ่านอ้ายน้องของพ่อเพิ่นนี่จะอยู่นำกันลูกอ้ายลูกน้องหั้นนะ
อันนี้แหละ เพิ่นนี่แหละเป็นเป็นไอ้กกนี่
เอ อ
พอ
เออ
พอผู้นี้เนี่ยเป็นไอ้กกไอ้ตาอันเชียร์แล้ว
เออ เดือนเป็นแถวหมู่บ้านนี่ เออ เออ ว่ายังเดี๋ยวรถจากเขาขามไปก่อน นี่ คืนไปเบิดเลย เฮ็ด เดือกเดือกเดือก <laughs> โอ้ เฮ็ด สิ่งเป็นสิ่งเลย และคนไปส่งเขาเพราะว่าเขาบ่ได้เอารถจักรเขาขามไป เนาะ เพราะว่ามันจะกลับมายากอะนะ เพราะว่าเขาต้องขึ้นแพนะ เอารถขึ้นแพ อ่า ข้ามลำเสียปวนไป นี่อันนี้นี่เป็นป่าโบงเด้อ เพราะว่าเขาปลูกโบงเท่านี้ เขาจะขายส่งออกเวียดนามต้นโบง เขาจะเอาเปลือกมันมาตากให้แห้งเนาะมาทุบๆขายส่งออกประเทศเวียด อ่า ไม่ได้เส้นทาง จอดเลยอากาศก็ นี่เข้าป่าได้แบบนี้ อ่า ไปไป เนาะเพิ่นบอกว่าบ่ไกลนะแต่ว่าเอามานี่ไกลแล้วได้ <laughs> เพิ่นว่าบ่ไกลนะเพิ่นว่า ไกลๆนี่เนาะว่าโอ้มาไกลแล้ว เอา นี่ ออกมาครับผม เรียบ โอ้ แต่ว่าสำหรับข่อยการย่างก็ได้อยู่สำบ่เป็นหยัง ระยะทางส่ำนี้ถือว่า ไปได้สบายแหละ อึ๊บอึ๊บ แต่ว่า มันมื่นซื่อๆ เพราะว่าฝนตกเด้ เขตชายแดน อากาศมันจะเป็นแนวนี้ นี่ภูเขาต้นสูงใหญ่ขนาดเลย ในอาทิตย์นี้นี่บ่เห็นแดดเลยนะ เนาะ เพราะว่าพายุเข้าเด้ เราบ่เห็นแดดเลย อันนี้มีแต่ภูเขาแล้วก็มีก้อนเมฆ เอาวันนี้ จะลงแบบเส้นทางสั้นเลยนะ นี่ เพราะว่าเขาลงแต่ฝั่ง ลำเซ สั้นขึ้นไปเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ โอ้ โอ้ลำเซอยู่นี่ พาเหมือนทุกคน แย่เลย นี่รถจักรเขาจะขี่เหลียบมานี่ เดี๋ยวคนเขายางมานี่ เมื่อกี้นี่เขาล้ม <laughs> โอ้ โอ้นี่แพ้มัน คักเลยนี่ แต่ว่าเขาต้องย่างไปอีกนะ โอ้ต้องขี่แพนี่มันบ่ หนักขามแพนี่เนาะ ตัวนี้ขามบ่ได้ที่ตัวนี้นะ ฮะ ตัวนี้ต้องนั่งไว้นั่นเดี๋ยวนี่มาส่งเขา ห้องนี้ เขามาส่งต้องให้เขากลับเมื่อเขาจะบ่ได้ไปนำ นี่แหละแค่เนาะ เขาจะดึงขามมา นี่ พอจะเอามือดึงสลิงมาเลย เพื่อมาหอด ต้องใส่เวลาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมีเสียงน้ำต้นตาดเดี๋ยวเทิงผม โอ้ธรรมศาสตร์อุดมสมบูรณ์อะไร เนาะ นี่ เสียงนก ลำเซอยู่นี่ เอามาที่หอดแหละ ใส่เวลามาประมาณสิบนาทีนี่แหละเพื่อที่หอด พอเพิ่นต้องใส่มือดึงมาเนาะ มือคอยดึงมาตามสลิงเลย นี่เพิ่นจะบ่ได้ใส่ไม้ค้ำแต่ว่าใส่มือดึงคอยดึงมาเนี่ย โอ้พ่อเฒ่าคนนี้ นี่ อึบอึบอึบ เย็บเย็บ <laughs> เก่งหลายแข็งแห้ง <laughs> พอดีได้กล้ามใหญ่เลยนี่ เออ นี่ ต้องใส่มือดึงมา เพื่อสีหอด พอมันนี่มันสานะมันนี่คอต่อเลย เออ แต่ว่าอยู่นี่บ่มีเหือเนาะ บ่มีเหือ อ่า มาหอดแล้วมาหอดแล้วอันนี้ นี่คำเอิ้นคำเอิ้น ดึงโอนลงเนาะ เออมัน เด็กหน่อยเด็กหน่อยบอกให้ไปเด้อเด็กหน่อยเด้อ เด็กหน่อยนี่พอเพิ่นให้กลับให้กลับเออให้กลับเมื่อเบิ่เลย เออ เพราะว่าเพิ่นมาส่งข่อยพอแม่เพิ่นมาส่ง แหม จักจักพันก่อน
ฮะ
เอาขามไปนี่จักพัน
ยัง บ่บ่
เงินเงินเท่าไร
บ่ฮู้นะ
ฮะเพิ่นเอาเท่าไร เนาะ บ่ฮู้
เออ
เออจักพันเงิน
เออ
ว่าว่าไว้ละหลาย
บ่ฮู้
เงินจักพันเท่าไร สิบห้าพัน เออ
ห้าพัน
ห้าพันบ่ เออ เนาะพอเฒ่าเพิ่นมาเอาเพิ่นว่าห้าพันนะ เขาจะให้ จะให้เป็น นะเขาจะให้สิบพันเนาะให้พอเฒ่าอ่ะ เออ ให้เพิ่นให้สิบพันเด้อ
ขอบใจเด้อ
เออเออเออพอเห็นเพิ่นอยู่เมื่อยหลาย
ใช่มั้ยน่ะ
บ่บ่บ่ให้ไป
บ่ได้บ่ไม่ชอบ
เออเออเพิ่นมาส่งค่อย โอเค
รู้บ่
เออ ไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ให้บ่ให้ไป เพราะว่าพ่อเพิ่นบอกว่ามาส่งฮอดลำเซ่แล้วให้เมื่อ
ต้องแน่
เออเอาขอบใจหลายๆเด้อคำเอิญเด้อ น่ะ เนาะนี่แหละต้องอยู่ดึงไปเลยทุกคนนี่แหละภาพบรรยากาศการเดินทาง การเดินทางการผจญภัยของเรา อ่าอึบอึบ อึบ อึบตกซอยกันนะเนาะมันจังไว อึบ ถ้ามันมีเสียนนี่เต็มที่ปักมือเอึบ เอึบ เอึบโอ้ไปแล้วนี่ เอึบ นี่ โอ้ ได้ภาพบรรยากาศ ลำเซโปนมันบ่พอนี่ เซโปนเนาะ พอเท่าหูแล้วบอกโอ้ย ฮะ อยู่นี่จะมีบ่อนต่ออยู่นี่ คิดว่า มันจะสาอันตรายหน่อยนึง อืม
ปะปะปะ
เออเออ มันจะเห็ดเองเนาะ ขอคนจะเห็ดเอง เอ๊บเอ๊บโอ้ย มันมีคอต่อดิมันจะสะเลย ฟิว เรือหมุนแล้ว โอ้ยมาสะหมดแล้ว โอ้ยรู้จักคนจะขามานำ บ่ทันแล้ว บ่ทันแล้วรถจักรมันจะขามมา เอ้ย จะนอนสิครับมาเอาเด้อ
จะหอบนะจะหอบนะ
เออ
จะหอบเลยนะ
เออ หาย เออโอ้ย นี่แหละเอ้ย เอ้ย อ๋อ รถจักรคนมาบ่ทันพูน ต้องไปถ่าแล้ว โอ้ เนาะ บรรยากาศการเดินทาง โอ้ม่วนสุดๆเลย ผลวิวงามๆทุกคนเนาะ โอ้ นี่เบิ่งธรรมชาติโอ้นี่น้ำต้นอยู่นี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 ่มันมีผักร่องอยู่นี่เด้ โอ้นี่เด้เฮาบ่เห็นนี่มีน้ำต้นตาดอยู่นี่ เฉพาะเขาได้ยินเสียงไกลๆนี่ เดี๋ยวข้ากลับมาเขาจะไปเบิ่งอยู่ในตาดนะ เบิ่งน้ำต้นอยู่นี่ หอดแล้ว เนาะ นี่ หอดแล้ว จึ๊บอย่า เอาลงนี่ก็ได้เด้อ
ยัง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 
เออเออ อ๋อคือยังส่งถึงทีเลย เอ้ย โอ้ขอบ
แล้ว
เออ
โอ้ไปไปก่อน
เออ ไป
โอ้ทางนั้นนะ
ตะลุย เออเออเออ
โอ้ ทางทางนั้นนะ
เอา คำเอิญเด้อ
เออ
เอาขอบใจหลายๆ
เราจะเข้าไปเอาบน พุ่นนะไปเอา
เออเออ เออ หนาวขอบใจพอเท่าหลายๆเป็นมาส่งนี่ ป้าเผื่อหอดนี่ เราต้องเดินทางต่อยางไปอีก <laughs> โอ้ยสุดยอดเลยทุกคน มื้อนี้บรรยากาศ เป็นแนวนี้แหละ ป้า หัวลำเซโปนขักสุดนี่นะเตรียมติดตามกัน ภาพบรรยากาศอยู่ที่หมู่บ้านตะโลยเนาะ เราจะเข้าไปบ้านตะโลยพุ่นแหละอ่า เป็นไรฝากคนติดตามบรรยากาศอยู่ที่นั่นเนาะ เดี๋ยวจะหนาวก็หอดแล้วนี่เขาก็หอดหมู่บ้านแล้วทุกคน เขาได้ยินเสียงอยู่ เขาได้ยินเสียงคน แล้วก็แนมเห็นหลังคาเฮือนแล้วนี่ โอ้ พาดตัวเพื่อสิหอดทุกคน ฮ่า ภาพบรรยากาศอยู่หมู่บ้าน นี่ขามมาแล้ว ว้าว นี่หอดแล้ว พาอยู่ โอ้บ้านเพิ่นงามขนาดทุกคนฮักก้อยเมื่อยพาบ้านเพิ่นงามมาเลยนี่ฮอดแล้วฮอดหมู่บ้านแล้วนี่บ้านตะโลยเพิ่นเพิ่นเอิ้นบ้านตะโลยนี่พาเพิ่นเพิ่นมีแต่หลังงามๆเลยนี่อันสูงๆอันเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพิ่นนะสัญญาณโทรศัพท์เพราะว่าเพิ่นใช้สัญญาณเวียดโอ้บรรยากาศที่เฮือนซานมันซองนี่อ๋อเป็นส่วนเป็นส่วนมันสวยเพิ่นจะเอิ้นโอ้เห็นยังนี่น่ะ <laughs> เล่นน้ำเล็กหน่อยวะปลาโอ้ยิงบักบี <laughs> บ่เธอบ่เธอถามแน่เฮือนไอ้ไอ้ไอ้คมหูจักเฮือนไอ้คมบ่
คุณอยู่คุณ
ไกลบ่ส่วนบ้านบ่เขาเตะต่อพวกเออจะหน่อยยางไปเดี๋ยวหายางเลาะลิ้นแถวหมู่บ้านก่อนเนาะเออเด็กหน่อยเพิ่นลิ้นนั่นนี่
แต่เราเป็นอันจัง
เพิ่นลิ้นยิงบักบี
ก็ไม่แค่แต่งนะทุกคนเป็นอันจัง
เนาะนี่เออ นี่ โอ้จะหลายเพิ่นลิ้นยิงบักบีเลยนี่เด็กหน่อยเพิ่นแซวแซวอยู่นี่อ่าเดี๋ยวพาทุกคนย่างเลาะนี่โอ้เฮ็ดเฮ็ดยังเฮ็ดยังว้าตัว
Dạ rồi.
นี่
Anh đây đây đây.
โอ้ลิ้นยิงบักบีเลย
Đây. Anh có đó.
ฮะ
Mãi. Cô bỏ.
เฮ็ดยัง
Cô anh cô.
โอ้น้ำน้ำ
Dạ,
อ่าภาพบรรยากาศอยู่ที่หมู่บ้านเพิ่นนี่คักอีหลีทุกคนอ่าโอ้นี่สบายดีให้เฒ่าเพิ่นนี่เออเอาหลานเนาะเอาหลานเป็นส่วนเป็นส่วนได้ยังกินข้าวแลงเฮ็ดยัง
จอมีกับไก่
<laughs> โดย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 
หอยกลาง
เออเออเนาะเอาขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆโอ้อันนี้คืออันนี้คือปัญหาเมื่อเขาเข้ามาเขตชนบทของถิ่นเนาะเพิ่นจะบ่บอกบ่เข้าใจภาษาปานใดเอาคำเอิ้นเด้อเนาะเฮาก็พอได้แต่ว่าขอบใจคำเอิ้นไปนี่แหละเนาะโอ้เดี๋ยวย่างเลาะก่อนแถวหมู่บ้านนี่คักอะไรภาพบรรยากาศบ้านเพิ่นนี่นี่หมู่บ้านนี่คักเลยเนาะเออเพียงเรียบเนาะอยู่นี่แต่ว่าดินอยู่นี่จะบ่เป็นดินเหนียวแต่จะเป็นดินทรายเนาะเป็นดินทรายเออนี่หมู่บ้านเพิ่นนี่เออเฮ็ดหยัง <laughs> โอ้มาแต่พัดเข่าเนาะตำเข่าเออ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 นี่ฟ้าเนาะเพราะว่าเพิ่นเห็นคนแปลกแล้วสำหรับเพิ่นเนาะคือข่อยนี่เป็นคนแปลกได้ยางก็ว่านี่เออนี่อยากสิไปเบิ่งเพิ่นตำเข่านี่อ๋อนี่อายะเพิ่นนี่มันส่วนอายะเออแข็งแห้งเนาะเออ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 นี่ผู้สาวเพิ่นตามเขานี่โอ้บ่แม่นผู้สาวเด้เนาะเพิ่นสิมีลูกแล้วนี่อ่านี่ตามเขา
ชาวไอ้ดื่มกับชาวไอ้ดวง
ฮะ
ชาวไอ้ดวงไอ้ดื่ม
เออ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 นี่เพิ่นสูบกอกมันตะขักเนาะมันตะแสบเนาะเพิ่น
ให้ได้บุก เยี่ยม
เออตามเขานี่ตุบตับตุบตับมา
ตุบตับตุบตับตำข้าว
เออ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 คักหลายคักหลายโอ้นี่บรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งได้ยากได้เนาะเออนี่แหละตามเขากามจะพอดอกคนจังกามใหญ่เนาะแข็งแห้งกันนะได้เนาะโอ้ยโอ้ย
ไม่ห้องมักคือ
เนาะคักคักคักนี่เพิ่นตำนี่เออโอ้ยเห็ดแล้วโอ้ยนี่
พวกม็อก เปียก เอากันมาเตย
อันเองเนื้อตั้ง
ปลาตก
นี่แบบตัวไปไอ้ไงดังพวกเราตื่นบ่
โอ้ กามใหญ่แล้วนี่อ่าตุบตับตุบตับเลยเนี่ยม้วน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 
บวชคุณไม่ต้องเตอร์
ฮะ
บวชกับไซตัน
มาม้วนก็ซอยตำเพิ่นว่าเออเบิ่งสิตำเบิ่งซะ
โยนมา
โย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 
โยนอีกนิดหน่อย เนี่ยแหละ
เพิ่นว่าเพิ่นว่า
โยในเล่าก็กลอก
เพิ่นว่าม่วนก็ซอยตำ
ก็ปะที่เล่า
เนาะ
แล้วมันก็ลองจับก็กลอกมันก็เล่า
ได้นะเออเบิ่งสิซอยตำ
อย่าไม่โยน
กลองใจดวงกี่
โอ้ยต้องคนเฮียแล้วนี่ตามแนวนี้เนาะเนาะเป็นสองแนวนี้ตามเป็นแนวนี้นะตามตรงแนวนี้
เคยตัดหมดเลย
บอกเคยตามเออคักคักคักเป็นตามเนาะม่วนได้เนาะเป็นกิจกรรมอันหนึ่งถือว่าการเฮ็ดเวียกก็เป็นกิจกรรมเพื่อออกกำลังกายพร้อมเนี่ยนี่แห้งๆนะเนาะเออ
แหง
ส่วนหลายเลยมีแต่ผู้หญิงบ่ตำ
ใจ มีแต่ผู้หญิง
ผู้ชายเด้
ผู้ชายบ่ได้ตัด
ผู้ชายบ่ตำเป็นหยังคือบ่ตำ
จักและ
เออต้องเมียตำบ่
ผู้ชายขี้ข้านตั้ม้
เฮ
มีแต่อยากมีแต่อยากกินเขา
ย ฟังแล้วฟังเอาเด้อเนาะฟังเอาเด้อผู้ชายเฮา เนาะเพราะว่า
มีแต่ผู้หญิงตำเขา
เอ่อเพราะว่าส่วนหลายจะเป็นผู้หญิงเนาะรับผิดชอบหน้าที่เรื่องอ่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแนวนี้หั้นนะเนาะผู้ชายก็จะรับผิดชอบ
ผู้ชายมีแต่กินแล้วนอน
<laughs> เนาะผู้ชายก็รับผิดชอบไปหาสัตว์นะนี่อยู่ป่าอยู่ดงนะมาเนาะเออๆ
อย่าลืม
เนาะ <laughs>
เชิญกระตอนสิ
เนาะเพราะว่าตอนนี้ผู้หญิงกำลังโจมตีผู้ชาย <laughs> โอ้เนาะเอาขอบใจหลายๆเด้อคำเอิ้นเด้อแข็งแรงเด้ออ่าตัวนี้แหละภาพบรรยากาศหมู่บ้านแถวเขตชนบทเฮาเนาะม่วนหลายม่วนหลายอันนี้เป็นวิถีชีวิตชนเผ่ากะโดเพิ่นเนาะเออเออไปนี่หมู่บ้านเพื่อนงามเลยบ้านเพิ่นเนาะเออเออนี่แหละมนต์เสน่ห์ของประเทศลาวเฮาเนาะหาเบิ่งได้ยากได้ทุกคนเนาะเออเฮาสิให้ประเทศอื่นคือประเทศเฮาก็บ่มีแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นแต่ประเทศลาวก็จะเป็นเอกลักษณ์ของประเทศลาวนี่ก็ข้อดีของประเทศลาวเฮาแหละเนาะประเทศลาวเฮาก็จะมีหลายเผ่าเลยเนาะเออเนาะที่เฮายังบ่ฮู้อยู่เนาะอ่าหวังว่าเทื่อหน้าค่ะอ่าเทื่อหน้าโอกาสหน้าเฮาจะมีโอกาสอ่าพาทุกคนไปเบิ่งหลายๆชนเผ่าเนาะอยู่แถวหมู่บ้านนี่แหละเออนี่โอ้เป็นกีฬาหมู่บ้านที่นี่เพิ่นไอ้คมอยู่นี่บ่เอออยู่เทิงเนาะเออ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 บางทีมื้อแลงอาจสิมานี่เด้ออ่ะเพราะว่าเป็นน้องชายที่มากับเฮาเมื่อกี้นี่แต่ว่าเพิ่นย่างมาก่อนหลักมาก่อนมาปะเฮาอ่ะนี่เพิ่นเตะบานอยู่นี่นี่เตะต่อเนาะเตะมากระต่อโอ้นี่เฮ็ดอีอีอ้าวอ้าวโหนอันนี้เป็นกีฬาหมู่บ้านเนาะเตะตะกร้อหวายแบบชาวบ้านเออเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่อ่ะไมโลไมโลเออถ้าเบิ่งลูกซีโซ่อยู่นี่อ่าภาพบรรยากาศทุกคนเนาะจะมีภูเขาอ้อมหอบเลยหมู่บ้านเฮ็ดเอ้ยลักษณะเฮือนแบบดังเดิมได้ทุกคนอันนี้เนาะเออเนาะเอาเดี๋ยวเราจะไปเฮือนของเบาคมเผากระโดเพิ่นก่อนเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาถ่าอยู่เทิงพี่เนาะอ่าอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านของเพิ่นเลยแล้วก็เป็นชนเผ่าของเพิ่นเลยอ๋ออ้าวมื้อนี้เราก็มาเยี่ยมบ้านบ้านเพิ่นถึงถิ่นเนาะถิ่นเพราะว่าเราก็รู้จักกันหลายปีแล้วเนาะอ่าเลาะอยู่นี่ เออเบงส่วนเบงส่วน
เออมาช่วยช่วย
เออเออเนาะนี่อันนี้เพื่อนพลอยคมเนาะ
เออ
คมอยู่นี่เนาะ
คุณคุณเออเออ
เออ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 เอามาหอเทือนเพิ่นแล้วมื้อนี้โอ้คักอะไรเนาะเอามาแล้วเดี๋ยวขึ้นไปพี่เพราะว่าเพิ่นมายามแม่เพิ่นเอาเนาะฝากทุกคนติดตามช่วงต่อไปภาพบรรยากาศที่อยู่ข้างในบ้านเนาะภาพบรรยากาศในครอบครัวเพิ่นสิเป็นอะไรต่อไปโอเคนี่เฮาก็มาหอดเฮือนของบ่าวคมเพิ่นแหละนี่เป็นภาพบรรยากาศในเฮือนครัวเพิ่นเพราะว่าเขาเดินทางมาหนาวเด้เนาะเพิ่นตอนตอนหับเฮาโดยการนั่งพิงไฟนี่อยู่นี่อ้อมกองไฟนี่เออเบ่งส่วนเบ่งส่วน
เลยสวยเลยสวย
เอ อสวย
เฮือนแล้ว
มันจะเอิ้นว่าเบ่งสวยเนาะ
ช่อง YouTube
เอาแบบโหลดพี่
กูตรง
คมเผ่ากะโด
โหลดเลย
เกลมา
และนั่งพิงไฟเนาะอ่าอันนี้ภาพบรรยากาศในเฮือนเมื่อกี้นี่คนปักร้ายเห็นไหมข่อยมามันปักกันนี้เบิด <laughs> เนาะนี่ระเบิดเอาเนาะนี่แหละภาพบรรยากาศรวมๆ
อืม
เอ่อ
ก็สิเช็คไป
ซื้อแสดงว่าอยู่นี่เป็นครัวใหญ่เลยเนาะครัวใหญ่เพราะว่าลูกอ่านอ้ายน้องของพ่อเพิ่นนี่จะอยู่นำกันลูกอ้ายลูกน้องหั้นนะ
อันนี้แหละ คนนี้แหละเป็นเป็นไอ้กกนี่
เอ อ
พอ
เออ
พอผู้นี้เนี่ยเป็นไอ้กกไอ้ตะอันเชียร์แล้ว
เออ
อันนี้พอคนนี้แหละ
เออ
ลาวนี่แหละเป็นไอ้กก
เออตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอาหารเนาะขอให้คมกำลังเฮ็ดอาหาร
เดี๋ยวนี้ คนนี้เป็นไอ้
เฮ็ดอาหารสัตว์ป่าเนาะกระหอกเนาะแม่นบ่
หอก
เอ
ครับ
อ
ก็ฮักคุณตุ้ย
กำลังลนไฟแล้วเอออันนี้เป็นพอเอาแม่นบ่เป็นน้อง
แม่นแม่น
เออเออแม่น
อืมเรือเอิ้นพอเอาเนาะนี่เนาะอันนี้ก็แม่ๆเพิ่นนั่งให้กำลังใจลูกชายเฮ็ดอาหารอ่า
พันพวก
เว้ย
พันพวกมังงาช่วง
แต่งอาหารมื้อนี้เมนูเฮ็ดหยังเฮ้ย
คิดว่าสิเฮ็ดอันน่ะเมนูลาบแบบชนเผ่ากะโด
เอ่อลาบกระหอก
แม่นลาบกะฮอกเนาะ
ลาบกระหอกนี่
ก็แบบ
เอาเอาไปต้มก่อนเนาะ
แม่นเอาไปต้มก่อนแบบวิธีของชนเผ่าเราเนาะ
เออต้มก่อนแล้วก็มานี่แหละมาผ่าเนาะ
อืม
แต่บางบางบางเขตเนาะเขาจะปิ้งเอาแม่นบ่เออ
อ่าปิ้งเอา ปิ้งเอามันคือว่าแบบซี้นมันหยาบๆน่ะ
เออ
ต้มเอาเนาะ
เออเออเออ
อืม
เนาะ
นี่คือลาบ
เออเออเออคักๆแล้วเอารอท่าแล้วกองไฟ
แจ้งเยอะแจ้ง
เพราะว่าอากาศหนาวเขาจะนั่งอ้อมกองไฟเนาะอ่าอันนี้พอเพิ่นกำลังสิปิ้งเนาะตัวนี้
ข้อนั่ง เขาขวดได้ทำไป
ตัวเป็นตัวนั้นเป็น
ขวด ฮะ
นกเนาะ
ขวดก็ได้ก็บนเขาขวด
เอา เดี๋ยวรอท่า
เห็นไหม
อืม
บรรยากาศตอนกินพุ่นแหละเนาะสิเป็นอะไร
มาแต่เปิดมันมากละช้าเลยคือ
อ่า
แต่แรก
กำลังตัด และ พ่อครัว ขณะกำลังคั่วข้าวคั่วอยู่
ทอนเตะ
เออ
เพียกว้างแน่นี่
นี่แหละ ภาพบรรยากาศ รวมๆอยู่ในเฮือนเนาะบ่าวคมเพิ่น เด็กน้อยเต็มเลยเฮือนนี่ เนาะ ตอนนี้ในครอบครัวเพิ่นก็กำลังแต่งผ้าขาวแล้วเนาะเฮาก็จะกินข้าวแล้วได้ทุกคนเนาะ ผ้าขาวที่เพิ่นแต่งท่านี่อ่า และ นี่
เนี่ยกูแจด
เป็น
ปัดลำ
อาหารแต่ละอย่างอันนี้
รวย
ซื้ออาหารหยังนี่
อ่ากระหอก
กระหอกเนาะกระหอกโอ้อ๋อกระหอกบ่หรือว่ายังลาบบ่
อืม เออลาบ
ลาบกระหอกเนาะเป็นภาษากะโดเฮาว่าแนวใดก็ลาบกระหอกนี่
แตรแตร
อะไร
อืม
เอออะไรลาบกระหอกเนาะอ่านี่
ลาบแตร
เออลาบอะไร
มาบอบ่อจำกา
นี่แหละข้าวก็จะใส่ในผ้าโตกนั่นแหละเนาะเออ อ่า แต่ละครอบครัวจะมีประ
เราติบ่
มีประกอบส่วนใดเนาะคืออ้ายเพิ่นนี่ อ้ายกับน้องมีจักคนนี่เนาะ อ่า
สี่คน
มีสี่คนก็จะมีมาสีผ้าเนาะเออประมาณนี้แหละเนาะอ่า เขามาประกอบส่วนเพราะว่าถ้ามีแขกมาเนาะอ่าในมื้อนี้ก็ค่อยแลเป็นแขก มา เอาไอ้น้องมันก็มาแล้วบัดนี้เนาะ นั่งพิงไฟนำเพราะว่าอากาศมันหนาวเด้เนาะเออ นี่เป็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมอันหนึ่งเด้ทุกคนเนาะอ่า ที่เฮาก็บ่เห็นอยู่ไสแต่ว่าก็มาเห็นอยู่นี่แหละเนาะ เอออันนี้เป็น วิถีชีวิตชนเผ่ากะโดเฮาเนาะเออ นี่แหละ เด้อทุกคนกินข้าวเด้อเนาะมากินข้าวนำกัน นะ
อำรวมยืนรวม
และนี่
คิงคิง
เอ้าคือบ่ได้มาเบิดเลย
คิงเอ้า เอาบ่คุย ใจนี่กับตรงเก่าเนอะตรงใจ
เออ โอ้คักหลายมีความเป็นกันเองม่วนซื่นเลยเนาะ นี่แหละ วัฒนธรรมแนวนี้ก็หาเบิ่งยากเด้เนาะ เออ อ้ายเอ้ยน้องมาเบิดแล้วนี่
โย
เอา
อ๋อก่อยก่อยก่อย
กินข้าวแล้วได้บัดนี้ เอามาเด้อทุกคนกินข้าวเด้อเนาะเอิ้น เอฟ ซี กินข้าวก่อนเนาะ <laughs> เอาทักทาย เอฟ ซี หน่อยเด้อเนาะ เอิ้น เอฟ ซี เฮากินข้าวแหน่เนาะอ่าคนที่กำลังเบิ่งคลิปนี้
สบายดีเอฟ ซี ไอกิโตยเนาะมื้อนี้ก็
เออ
ไอกิโตยก็มาเยี่ยมยามคมชนเผ่ากะโดเนาะอันนี้คือวิถีชีวิตของชนเผ่าเฮา
เออ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
นี่นะเอิ้น เอฟ ซี กินข้าวเด้อเนาะ เอากินข้าวก่อนเนาะ เอาสำหรับค่ำคืนนี้ก็เฮาสิกินข้าวก่อนเนาะ เอ่อหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราแล้วก็นำเสนอเรื่องราวต่างๆเนาะสำหรับหมู่บ้านของไอ้คมเผ่ากะโดเพิ่นนะเออ เอาเนาะเฮาก็จะกินข้าวก่อนเท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเนาะเอาขอขอบใจหลายๆ
กินปลา
เออเรื่องนี้
เบิ่งเด้อเอากลางกลางก่อน โอ้กลางลูก
Giờ chết đó mùi cho bảo sao.